คุยหน้าเรามัน
มันจะออกตัวไหน
เราตาเฉยเลย
เซเมอร์วะ นี่เขียนดูหลวงปู่คอยดูอยู่จะเขียนอะไรเอาดู
อะไร
ไป เอานะ
เนาะ หน้าเรา กับต้น สกัดเลย เราหน้าเวียด
เต็งบอกว่าทับไว้แล้วไม่ไปไหนว่างั้น
เรา
ไปไหน
ตีความหมายถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
นี่อยู่นี่
จ้องมองไปทางพี่หนู พี่หนูคิดว่าไง ในใจ อ่าน
เรียกอะไรวะ
เปลี่ยน
โง่ปู่มันคือปัญหาว่าปู่ไม่ออกโง่มันเตอร์ บุหรี่บุหรี่บุหรี่ เต็นบุหรี่
อาจารย์สารบุรีตอนนั้นมีไหม
นี่
นี่บุหรี่อยู่
หมุนเลย
ควรนี่ไอ้ใหญ่ มวนใหญ่ถ้ามวนได้มวนใหญ่ เอาเอ้ยดีไม่เป็น
นี่ นับ ไม่ได้มุ่ง
สระเจ๊ก
เอก
เสียนะจะเคยเข้าตราเลย
นี่
เอ๊ะ
เพิ่มมีมาอย่างหนึ่งนะฮะใบหวย อะไรเนาะ
อย่างได้อย่าง
เทียน อ๋อจะขี่หลังพี่หนูเอาแล้วครับงานนี้ไหวไหม เอาไหวไหมนี่ขี่ นี่
จะคิดวะ จะคิด
นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่
ปู่เอ้ยให้มันเนี่ยให้มันชัดๆให้เรายื่นให้ปู่เลยแล้วก็ถูก เอา
ขี่พี่หนู
โอ้ย
พี่หนูแข็งแรงฮะออกกำลังกายทุกวัน เดี๋ยวพี่หนูพาวิ่งนะฮะต่อไปพี่หนูจะพา หลวงปู่ขี่คอแล้วพี่หนูพาวิ่ง นะอาจารย์นะ ดูอาจารย์ หลวงปู่ขึ้นขี่คอพี่หนูไงพี่หนูก็จะพา หลวงปู่
เปิดทรัพย์สมบัติเด้อปู่ไว้นะ มีปู่แล้วก็ขอให้ปู่ให้เฮงๆจะได้มีเงิน เติมน้ำมันก็แพงตรงนี้
เวลาเท่าไหร่
นั่งเคียงข้างอย่างเงี้ย กระเป๋าแฟบหลวงปู่
มันปิ้งเหรอ ถ่ายรูป
เราจำเรื่องมวยมัน
มา
อยู่
มาถ่ายรูป
มันอยู่มวยนะ
มา ถ่ายรูป
หมอ
ขอบคุณครับ
อันนี้ บอกจริงๆเอาโทรศัพท์มาด้วย
ต้องไปเอา
เดี๋ยวมาไม่นาน
ก็นี่เขาคุยกันไปเอาโทรศัพท์แหละจะมาถ่ายรูป
ครับ เอามาถ่ายรูป เต็มไม่เต็มไม่ช่างเอามาถ่ายรูป
เดี๋ยวบอกแล้วด้วย
โอ้ผมก็ลืมบอกก็เอาของพี่หนูมาด้วย
ก็คงมาทั้งหมดเลยมั้ง
เอามาทั้งหมดแล้วมั้ง
ចេះវៃត្រូវសេអយបានចំចំមនុស្សមិនមានប្រាក់ផងដេញទៅទីត្រាជពាក់គេអស់ហើយជុំវិញហើយ
มาលុយឲ្យលោកអង្គ
เต้
เทียนกี่เล่ม เทียนหกใช่ไหม แล้วมีอะไรอยู่นะ มันจะกราบบิดบิดนะกรอมตร มันจะกราบบอลตรบิดบิด ยายเมียตาเต็งมากราบหลวงปู่ ปู่ใส่เทียนหนึ่งซองหนึ่งซองนั้นมีหกเล่ม แล้วมีเปลือกส้ม แล้วท่านคว่ำพานนั้น ทำแบบนี้สองครั้งแล้ว ความหมายคืออะไรปริศนานี้เนาะ ปริศนาครับ ปริศนา เทียนหนึ่งซองมีหกเล่ม มีเปลือก ส้ม ใส่พานแล้วคว่ำ แล้วเอาไม้หนึ่งท่อนวางไว้บน
เอาโทรศัพท์มาป่ะ
เอามาแล้ว เอามา
โอ้ย มึนตึบ หลวงปู่สรวง ยายแกกำลังหุงข้าวหลวงปู่มาคน แล้วก็เทแกงขี้เหล็กลงไปนะ ตอนนี้ กวนข้าวทิพย์แล้วมั้งงานนี้
ไม่มีกำหนด ก็ ตามนะ ก็ตามเราถ้าบุกตามก็ตามก็ตามปลอม
โทรศัพท์ กินหาที่ประมาณนี้
ตามเอา ตัวร่างตัว ตัวตะบะ เอ็ก
<laughs>
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน
ครับนี่ข้าวที่หลวงปู่เทกอง เนี่ยนะฮะกับพื้นกับกระดานนะฮะ แล้วก็เอามา ใส่กระด้งแล้วตากแดด เพื่อจะมาเป็นทำเป็นยาอายุวัฒนะเป็นส่วนผสมเข้าไปนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นข้าวต้มที่หลวงปู่ ที่ยายแกต้มแล้วก็กำลังหุงข้าวหลวงปู่ก็มาเอา แกงขี้เหล็กเทใส่แล้วก็ เอาไก่ โครงไก่อบที่เหลือแล้วก็น้ำพริกเทรวมเข้าไปนะครับนี่ก็เป็นข้าวต้มตัวนี้ นี่เหลือก็เอามาตากครับ นี่คือข้าวที่ หลวงปู่เทกองกับพื้น เมื่อ วันที่16 กุมภาพันธ์ 2564 เราได้เอาตากแล้วก็เอามา ใส่บนกระทะเพื่อเอาทำให้แห้ง นะครับนี่คือไฟอ่อนๆแค่อุ่นๆนะฮะ แล้วก็ กลับ คั่วเรื่อยๆ นะฮะแล้วก็จะเอาไปบดไปตำเพื่อเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน
ครับนี่ข้าวที่หลวงปู่สวงเทกับพื้น เราก็ได้เอามาตากแห้งแล้วก็ ใส่กระทะอุ่นกับถ่านให้ร้อนแล้วก็เอามาแห้งทำให้แห้งสุดๆนะฮะ นี่ก็เป็นออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ส่วนนี้ก็เป็นข้าวต้มครับ ข้าวต้ม ข้าวทิพย์ นะครับที่หลวงปู่ท่านนั่นก็ เอาตากแห้งแล้วครับก็นี่เป็นสภาพแบบนี้ เป็นข้าวต้มที่ ใส่กับ แกงขี้เหล็ก น้ำพริกนะครับ สองอย่าง